สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ ISUZU Xseries Highlander นะครับ อันนี้แรงทะลุเวิร์สนะครับ 1.9 DDI นะครับ จะเปิดตัวทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ รุ่น Speed กับรุ่น Highlander เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับ ISUZU Xseries นะครับรุ่น Speed นะครับกับรุ่น Highlander นะครับมี 2 รุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น ISUZU Xseries รุ่น Speed นะครับก็จะมีสิ่งที่เพิ่มมาใหม่นะครับก็จะเป็น หน้าปัดแสดงข้อมูลแบบ Style Racing นะครับสะท้อนความเป็นตัวตนผ่านโลโก้ X นะฮะแล้วก็หน้าจอ 8 นิ้วนะฮะก็จะรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay นะครับส่วนเบาะนั่งนะครับจะเป็นสไตล์ Two Tone นะครับสปอร์ตสีดำแดงครับพร้อมโลโก้ X เกียร์ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับทั้งในรุ่น 4 ประตูและ 2 ประตูนะครับมาที่ ISUZU Xseries รุ่น Highlander นะครับจะเป็นกระบะปิกอัพยกสูงกระจังหน้าโทนเข้มตัดแดงครับส่วนล้อนะครับจะเป็นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้วเป็นล้อดำเงานะครับราคาเริ่มต้นที่ 878,000 บาทถึง 1,024,000 บาทนะครับส่วนหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะครับก็ขนาด 7 นิ้ว หน้าจอสัมผัส 8 นิ้วนะฮะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับพวงมาลัยมาพร้อมกับพวงมาลัย Pattern Shift นะครับซึ่งเปลี่ยนเกียร์ง่ายและด้วยปลายนิ้วนะครับเพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่เบาะนั่งแบบสปอร์ตพรีเมียมพร้อมด้วยระบบเทคโนโลยีแบบ Cool Max เกียร์มีแบบออโต้และเกียร์ธรรมดา 6 สปีดครับมาที่ราคานะครับราคาของ ISUZU Xseries Highlander รุ่น 4 ประตูนะครับ 1.9 นะครับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับภายในจะเป็นหนังแท้สีดำนะครับสีขาวมุกราคาอยู่ที่ 124,000 บาท สีเทาเมทัลลิกนะครับจะอยู่ที่ 117,000 บาท ส่วนตัวเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับภายในก็จะเป็นหนังแท้สีดำเหมือนกันขาวมุกก็อยู่ที่ 989,000 บาท สีเทาเมทัลลิกอยู่ที่ 982,000 บาทนะครับส่วน ISUZU Xseries Highlander 2 ประตูนะครับก็จะเป็น เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ภายในสีดำหนังแท้เหมือนกันนะครับ ขาวมุกอยู่ที่ 885,000 บาท สีเทาเมทัลลิกอยู่ที่ 878,000 บาทครับ ISUZU Xseries นะครับ รุ่นสปีด 4 ประตู เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมสีดำแดงนะครับ สีเทาเมทัลลิกราคาอยู่ที่ 851,000 บาทนะครับ ส่วนสีขาวนะครับราคาอยู่ที่ 844,000 บาท ส่วนรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด ภายในก็จะเป็นสีดำแดงนะครับ เป็นผ้านะครับ ราคาอยู่ที่ 755,000 บาท อันนี้คือสีเทาเมทัลลิกนะครับ ส่วนสีขาวอยู่ที่ 748,000 บาทนะครับครับและจุดที่สังเกตอีกจุดหนึ่งนะก็คือสีขาวนะครับคือตัวถูกสุดเนี่ยราคาก็คือ 700,000 กว่าบาทนะครับจนถึงตัว 1 ล้านกว่าบาทนะครับก็คือต่างกันที่ขาวกับขาวมุกนะฮะที่เป็นตัวล่างสุดกับตัวท็อปแล้วก็ท่านใดสนใจนะครับ ISUZU X Series แรงทะลุเวิร์สนะครับก็ไปตามไปดูไปทดลองขับกันได้ที่โชว์รูมนะครับตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาแล้วนะครับท่านที่ชื่นชอบรถแต่งครบจบทั้งคันมาจากโรงงานครับนี่ก็คือ ISUZU Xseries ครับมาแบบครบๆทีนี้ความเป็น X Series ครับขอเท้าความให้กับบางท่านที่อาจจะไม่ค่อยมีภาพที่คุ้นเคยนักนะครับจุดแรกก็คือเมื่อ 14 ปีก่อนครับเรามีรถยนต์ที่ขายเป็นรุ่นแบบมาตรฐานมาจากโรงงาน แล้ววันนี้ครับเรามีรถยนต์ที่ 14 ปีต่อๆมาเนี่ยเราขาย ในส่วนของรถยนต์ที่เป็นรุ่นพิเศษมาจากโรงงาน ขายควบคู่กับรุ่นมาตรฐาน ใช้ชื่อว่า ISUZU Xseries X Series นั่นคือต้องการในส่วนของการที่รถนั้นตกแต่งด้วยอุปกรณ์ที่เป็นแบบ Aero Part มีการแสดงสัญลักษณ์ที่เป็นความชัดเจน แล้วก็เป็นการบ่งบอกถึงตัวตนของผู้ครอบครอง ทีนี้ครับท่านผู้ชมถ้าเรามองในส่วนของ X Series นั้นมีมา 2 เวอร์ชัน ถ้าเป็นความสูงแบบมาตรฐานที่เรียกว่าตัวเตี้ย นั่นคือชื่อว่า Speed ในขณะเดียวกันคันด้านหลังผมนั่นก็คือ ISUZU Xseries Highlander ก็คือเป็นความสูงแบบยกสูง ทีนี้ในรถรุ่นนี้นะครับมีทั้งหมด 5 รุ่น Speed 2 ประตู Speed 4 ประตู เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power เกียร์ธรรมดา 6 Speed เดินหน้า ราคา 750,000 ถึง 850,000 บาท ขยับมาอีก 3 รุ่นหลังครับ นั่นก็คือ ISUZU Xseries Highlander เริ่มต้นตั้งแต่เครื่องยนต์ 1.9 เกียร์ธรรมดาครับ 880,000 จนถึงรุ่นท็อปสุดนั่นก็คือ ISUZU Xseries Highlander 4 ประตู เครื่องยนต์ 1.9 เกียร์อัตโนมัติ ทีนี้ความต่างครับ 750,000 ถึง 850,000 880,000 ถึง 1,024,000 ความต่างก็คือรุ่นแรกในส่วนของความสูงที่แบบไม่ยกสูง วัยรุ่นวัยมันชอบซื้อไปแต่งจัดทรงแต่งซิ่งใส่แม็กเสร็จโหลดนี่คือสิ่งที่ลูกค้าชื่นชอบ แต่ลูกค้าต้องการชุดแต่ง body part ต้องการแต่งแบบเบาะแบบนี้ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นส่วนควบแบบนี้มากับรถยนต์นั่นคือสิ่งที่ครบหมด เพราะฉะนั้นรุ่นนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จุดเดียวกันถ้ากลับไปที่ ISUZU Xseries Highlander ลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นหน่อย แต่คือต้องการความซิ่งความเท่ด้วย ก็เลยซื้อรถรุ่นนี้ใช้โดยที่ว่าซื้อชุดแต่งเสร็จไม่แต่งอะไรเพิ่มแล้ว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นของความแตกต่างระหว่าง Speed กับ Highlander X Series ทีนี้สิ่งสำคัญครับทั้ง 2 รุ่นเหมือนกันตรงที่ว่า เรามองจากด้านหน้านี่คือเปลี่ยนทั้งหมดครึ่งหน้าเลย กันชนหน้ามาใหม่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ แล้วก็มีความเป็นแดงดำฝากระโปรงหน้ามาใหม่พร้อมลายคาดคู่ด้านหน้า ไฟหน้า Isuzu Vision by LED ถ้าเป็นรุ่น Speed ไฟตัดหมอกที่เป็นหลอดฮาโลเจนสีเหลืองๆ ถ้าเป็น X Series Highlander เป็นหลอด LED นะครับ มาที่ด้านข้างจะมีสัญลักษณ์ X ที่แก้มหน้าซ้ายขวา และก็ถ้าเป็น ISUZU Xseries Speed บันไดข้างไม่มีครับเนื่องจากเป็นความสูงมาตรฐาน ก็เลยจะมีชุดสเกิร์ตข้าง มีชุดสเกิร์ตด้านหลัง ถ้าเป็น X Series Highlander นั่นคือเป็นรถยกสูงต้องมีบันไดข้างนะครับ เข้าไปด้านในบ้าง 2 คันนี้มีความเหมือนกันก็ตรงที่ว่าบรรยากาศข้างในเป็นโทนเทาดำนะครับ แล้วก็ยังเน้นความเป็นแดงดำเช่นกัน ถ้าเป็น X Series Speed ทั้ง 2 และ 4 ประตูเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ ถ้าเป็นในส่วนของ X Series Highlander เป็นแบบความสูงยกสูงก็จะเป็นแบบเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะครับ ทีนี้symbolic ในรถยนต์ก็คือถ้าเป็น Speed ก็คือมี feel แบบ Flaming Wings ก็คือเป็นปีกออกแบบแนวที่แบบเป็นแดงเพลิง เพราะฉะนั้นรถก็จะมีความสปอร์ตร้อนแรง แล้วก็มีความเป็นตัวตนของผู้ใช้รถชัดเจนมาก ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็นในส่วนของ X Series Highlander นั้น ก็จะเน้นที่ความสุขุม แล้วก็มีความ aggressive ในตัว เบาะออกมาการนั่งสิ่งที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับมันก็จะสะท้อนตัวตนทั้งหมดชัดเจน ถ้าเป็น Speed การเข้ารถยนต์ใช้กุญแจรีโมทกดปลดล็อก กดล็อก แล้วก็เข้าไปไขสตาร์ท ถ้าเป็น X Series Highlander เป็นแบบ Keyless Entry กุญแจรีโมทไว้ในตัว กดเปิดประตู ล็อกประตูที่ตรงข้างประตูได้เลยทั้งสองข้าง แล้วก็กดปุ่ม Push Start แต่ทั้ง 2 รุ่นครับก็คือมีในส่วนของชุดเครื่องเล่นจอกลางที่เป็นจอขนาด 8 นิ้ว เชื่อมต่อกับปฏิบัติการไร้สายของ Android Auto และก็ Apple CarPlay ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนะครับนี่คือรถแต่งที่เป็นแบบชุด body part แล้วก็เป็นการตกแต่งที่แบบคนละสไตล์มาจากโรงงาน เพราะฉะนั้นการที่เราชอบรถแต่ง แล้วก็เอารถไปแต่งอย่างสวยงาม แล้วก็มั่นใจนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นกับการใช้รถยนต์ อยากให้ทุกท่านมองว่าถ้าท่านชอบแบบนี้ อยากให้ท่านมองที่การซื้อรถที่เป็นสเปคมาตรฐานมาจากโรงงาน ท่านก็จะเห็นนะครับว่ารถยนต์ 1 คันท่านต้องใช้ในระยะเวลาที่ยาวนาน ทันทีที่ท่านไม่สามารถหาอะไหล่ชุดแต่งมาทดแทนได้นั่นคือการที่ท่านกำลังมองว่ารถยนต์คันนี้ไปต่อได้ไม่นานแล้ว แต่ถ้าท่านต้องการรถแต่งที่แต่งออกมาสวยงาม แล้วก็เป็นรถที่ออกมาจากโรงงานแบบทั้งคัน ทันทีที่ท่านรถยนต์เปลี่ยนรุ่นทางศูนย์บริการก็ยังมีการเก็บอะไหล่ไว้ให้อีกเป็น 10 ปี เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าใช้รถแต่งที่แบบมีความเท่แต่งสวยแต่งมาแบบสุดๆ พร้อมๆ กับบริการหลังการขายที่ดีนี่คือฝากไว้ครับกับ ISUZU Xseries ครับ
ครับและนี่คือทั้งหมดของ ISUZU Xseries นะครับ Highlander แล้วก็ตัว Speed นะครับ 1.9 Ddi Blue Power นะครับ ส่วนท่านใดสนใจนะครับ ก็ไปติดตามชมที่โชว์รูมได้นะ ตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับก่อนจะจากกันไปครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเราด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ